ครับพี่น้อง นะครับมื้อนี้อาจารย์สมหวังก็ได้มานะครับจังหวัดนครพนม ก็คือพระธาตุพนมนะครับเด้ออาจารย์ก็สิได้มาเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลอันนี้ก็คือเป็นสังฆทานที่อาจารย์ได้มาร่วมบุญกับเพิ่นนะครับผู้ญาติธรรมเพิ่นก็มาจากต่างประเทศ นะครับเพิ่นก็ได้มาเฮ็ดบุญพ่อเฮ็ดบุญแม่เพิ่น นะครับมื้อนี้อาจารย์ก็เลยได้เตรียม ของนะครับมาเฮ็ดบุญนะครับตรงนี้ก็สิได้อยู่นะครับนี่ก็เป็นบ้านนะครับของ นายกเพิ่นนะครับที่ได้มาพักมาอยู่มาเฮ็ดบุญนะครับเป็นญาติกันกับ ผู้เพิ่นอยู่ต่างประเทศนะครับก็ถือว่าจะเอาบุญเอากุศลฝากไว้พี่น้องชาวโลกสุขุสุขคนนะครับเด้อครับ ครับ อันนี้ก็ เป็นผลิตภัณฑ์นะครับ ของบริษัทกิฟฟอริน ที่อาจารย์สมหวังได้เป็นผู้บริหาร นะครับพาราไดอยู่ในบริษัทกิฟฟอริน นะครับก็เอาของพวกนี้นะครับมาเฮ็ดสังฆทาน ครูบาอาจารย์เพิ่นก็สิได้ใส่นะครับก็เป็นอันนี้ก็เป็นกาแฟบ่ว่าสบู่ขิงระบบขับถ่ายดีขึ้นครับบ่ว่าแปรงสีฟันนะครับบ่ว่า มีดโกนยาสีฟันครับพี่น้องนะครับ อาจารย์ก็ เฮ็ดบุญเฮ็ดศีลนะครับก็ได้เอาของจำพวกบริษัทกิฟฟอริน นะครับ ไป นะครับเฮ็ดสังฆทานวัดใดก็ ดีใจภูมิใจเพราะว่าพระเดชพระคุณครูบาอาจารย์เพิ่นบอกว่าบ่ว่าแปรงสีฟันก็ใส่ดียาสีฟันก็ใส่ดีนะครับหรือกาแฟนะครับเพิ่นก็ได้กินดี นะครับกินดีนี่เป็นสังฆทานที่เรา ทำขึ้นมาแล้วก็เพิ่นได้ใส่ได้สอยเด้อพ่อพี่น้องนะครับครับนี่ก็เป็นหลายอันหลายอย่างนะครับอาจารย์ก็ได้เตรียม ครับ ครับนี่นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ก็คือ กาแฟนะครับเป็นกาแฟพ่อพี่น้องเป็นกาแฟ นะครับเป็นหมวดอาหารเสริม นะครับที่ได้จัดให้พ่อพี่น้องครูบาอาจารย์ นะครับหลายอันหลายอย่างเด้อพ่อพี่น้องนะครับ ครับ เพราะว่าแปรงสีฟันจังซี่ก็ใส่ดีเด้อพ่อแม่พี่น้องใส่ดี ครับแปรงสีฟันก็ใส่ดีนะครับฝากบุญฝากกุศล กับชาวโลกสุขุสุขคนเด้อครับเด้อครับ นะครับอันนี้ เฮาเฮ็ดเป็นห่อสังฆทานนะครับ ก็มีหลายอย่างครับมีอยู่ประมาณ 6-7 อย่างที่อาจารย์ได้ใส่เข้าไปในนี้ก็มีพวกมีคุณค่าทั้งนั้นครับมีคุณค่าทั้งนั้นแต่ว่าจังใดก็อย่าลืมนะครับเด้อนะครับด้วยบวงสรวงปู่แปดศอกวันที่ วันที่27ครับ วันที่27ปู่แปดศอกเขียนให้ตรงๆก็คือนะครับ7 73นะครับ673เด้อพ่อพี่น้อง673 1 106ครับ106นะครับ106ครับ673 106 673 106ก็ฝากไว้พี่น้องสู่ผู้สู่คนมืออื่นเป็นมือลำมือรวยแล้วนะครับอาจารย์ได้กระสีพ่อแม่พี่น้องได้เบิ้งได้ชมกัน นะครับ ครับนี่เป็นสังฆทานเด้อพ่อพี่น้องเป็นสังฆทานนะครับ ที่อาจารย์ได้มาเฮ็ดบุญอยู่จังหวัดนครพนม นครพนม ก็สิไปไหว้พระธาตุพนมนะครับไปไหว้พระธาตุพนม นะครับ นี่ก็คือที่ อยู่นะครับที่อาจารย์ได้เข้ามาอยู่นะครับ เป็นสถานที่ที่ร่มรื่นดี นะครับมื้อแลงก็สิได้ภาวนา อยู่ในสถานที่ตรงนี้นะครับ ก็สิขอโชคขอลาภจากภูมิเจ้าที่เพิ่นอยู่นี้เพิ่นก็สิได้มาย้ำให้ก็สิได้ฝากบุญฝากกุศล กับพ่อพี่น้อง สุขุสุคน FC สุคนญาติธรรมสุคน นะครับอาจารย์ก็อยากให้โชคดีสุขุสุคนนะครับเด้อ อานิสงส์ผลบุญนี่อาจารย์ก็อยากให้โชคดีสุขุสุคนนะครับ ครับ ครับนี่ก็คือเป็นอานิสงส์ผลบุญนะครับอาจารย์ก็มาเฮ็ดบุญ ด้วยสังฆทานนะครับ ถวายสังฆทานมื้ออื่นเช้านี่แหละครับพ่อพี่น้องนะครับ แล้วก็ ทางขึ้นนี่บ่ธรรมดาเด้อครับพ่อพี่น้อง ทางขึ้นบ่ธรรมดาครับ สุดยอดครับนะครับโตมังกรนะครับ มื้อแลงก็สิได้ภาวนาแผ่บุญแผ่กุศล ให้กับเจ้ากรรมนายเวรว่า ให้เพิ่นให้โชคให้ลาภเฮาเมืองพ่อพี่น้องนะครับนี่เป็นโตมังกร ครับ โอ้ยงามก็งามเด้อพี่น้องครับ เบิ่งดูพี่น้องเพิ่นสร้างโตมังกรขึ้นนะอันยิ่งใหญ่ อันยิ่งใหญ่มโหฬารนะครับ ด้วยอานุภาพบุญกุศล อาจารย์ก็นอนอยู่คนเดียวนะครับเด้อพี่น้องนะครับเพิ่นให้มานอน บ้านนี่ก็เป็นบ้านไม้สักนะครับไม้สักทั้งนั้นครับ นะครับนี่ก็เป็นโตมังกร นะครับขึ้นบันไดนี่ก็เป็นสถานที่ นะครับกว้างๆนะครับ อยู่ในสถานที่ตรงนี้นะฮะ ครับ <coughs> ครับนี่ก็เป็นเลี่ยนไทยนะครับ อาจารย์กตินอนภาวนาแผ่บุญแผ่กุศลแผ่เมตตาขอโชคลาภ ให้นะครับพ่อพี่น้อง คืออาจารย์ก็เชื่อว่าปู่แปดศอกจังได๋เพิ่นก็ให้เฮาครับ เพิ่นก็ให้นะฮะ จังใดพ่อพี่น้องก็อย่าลืมนะครับเด้อ 673 673 73 106 106 106 อย่าลืมเด้อพ่อพี่น้อง อย่าลืม 106 นะครับ ซื้อไว้เด้อพ่อพี่น้อง สิได้โชคดีร่ำรวยนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ก็ให้ 30 ก็ออก 30 ตรงๆ นะครับ 30 นะครับ งวดนี้ก็ถือว่าให้โชคพ่อพี่น้องเอฟซีสู่ผู้สู่คนนะฮะ ครับ จังใดมื้ออื่นเช้าก็สิเป็นโค้งสุดท้าย ถ้าคืนนี้ ด้วยคืนนี้เหล่าเทพเทวดาเพิ่นมาบอกมาเปลี่ยนใหม่ อาจารย์ก็สิฟ้าวส่งให้พ่อพี่น้องชาวโลกสู่ผู้สู่คนนะครับ ก็อยากให้โชคดีนะครับ ตอนนี้หาซื้อไว้เด้อครับเด้อ 73 หาซื้อไว้นะครับ หาซื้อไว้ 73 นะครับ เพราะงวดที่แล้วอาจารย์ก็ได้บอกนะครับ โตเก่าซื้อจักสามงวดครับ ผู้เพิ่นซื้อ 272 เพิ่นก็ถืก มาซื้ออีก 72 อีก เพิ่นก็ยังถืกอีกครับ นะครับ นี่คืออานิสงส์ผลบุญเพิ่นนะครับ เบิ่งดูพ่อพี่น้อง มังกรตัวนี้บ่ธรรมดาครับ ครับ คือสุดยอด มังกรมหัศจรรย์ครับ นะครับ ตรงนี้คืนนี้อาจารย์ก็มั่นใจว่าต้องสุดยอดแน่นอนนะครับ ครับ เพราะว่าสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่บ้านของนายกเพิ่นนะครับ อยู่อำเภอปากปรากนะครับ นะฮะ อาจารย์ได้มา แล้วก็ผู้เพิ่นบินมาจากต่างประเทศก็เป็นญาติธรรมเฮา เพิ่นก็ได้โชคดีกับเฮามาตลอดนะครับ เพิ่นก็ได้มาเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศล อาจารย์ก็ได้เอาบุญเอากุศลมาเฮ็ดให้ส่งให้พ่อพี่น้องชาวโลกสู่ผู้สู่คน ก็สิมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับเด้อ เอาจังใดก็อย่าลืมเด้อครับนะ หวยปู่แปดศอกวันที่ 27 72 ก็ซื้ออีกเด้อพ่อพี่น้อง 72 73 72 73 106 อ้าว ซื้อไว้พ่อพี่น้องนะครับ จังใดก็ซื้อไว้เด้อ คลิปนี้ผู้ใดฟังก็อย่าลืมนะครับ ก็ขอให้โชคดีร่ำรวยสู่ผู้สู่คน ก็ให้รวยทั้งบนทั้งล่างเด้อพ่อพี่น้อง มีแต่ความสุขความเจริญ เงินไหลนองทองไหลมา ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนา นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน หลับๆ ตื่นๆ ได้ทั้งแสนทั้งล้าน คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวมื้ออื่นเจอกัน โชคดีรวยๆ ครับ สวัสดีครับ ครับพี่น้อง นะครับมื้อนี้อาจารย์สมหวังก็ได้มานะครับจังหวัดนครพนม ก็คือพระธาตุพนมนะครับเด้ออาจารย์ก็สิได้มาเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลอันนี้ก็คือเป็นสังฆทานที่อาจารย์ได้มาร่วมบุญกับเพิ่นนะครับผู้ญาติธรรมเพิ่นก็มาจากต่างประเทศ นะครับเพิ่นก็ได้มาเฮ็ดบุญพ่อเฮ็ดบุญแม่เพิ่น นะครับมื้อนี้อาจารย์ก็เลยได้เตรียม ของนะครับมาเฮ็ดบุญนะครับตรงนี้ก็สิได้อยู่นะครับนี่ก็เป็นบ้านนะครับของ นายกเพิ่นนะครับที่ได้มาพักมาอยู่มาเฮ็ดบุญนะครับเป็นญาติกันกับ ผู้เพิ่นอยู่ต่างประเทศนะครับก็ถือว่าจะเอาบุญเอากุศลฝากไปพี่น้องชาวโลกสุขุสุขคนนะครับเด้อครับ ครับ อันนี้ก็ เป็นผลิตภัณฑ์นะครับ ของบริษัทกิฟฟอริน ที่อาจารย์สมหวังได้เป็นผู้บริหาร นะครับพาราไดอยู่ในบริษัทกิฟฟอริน นะครับก็เอาของพวกนี้นะครับมาเฮ็ดสังฆทาน ครูบาอาจารย์เพิ่นก็สิได้ใช้นะครับก็เป็นอันนี้ก็เป็นกาแฟบ่ว่าสบู่ขิงระบบขับถ่ายดีขึ้นครับบ่ว่าแปรงสีฟันนะครับบ่ว่า มีดโกนยาสีฟันครับพี่น้องนะครับ อาจารย์ก็ เฮ็ดบุญเฮ็ดศีลนะครับก็ได้เอาของจำพวกบริษัทกิฟฟอริน นะครับ ไป นะครับเฮ็ดสังฆทานวัดใดก็ ดีใจภูมิใจเพราะว่าพระเดชพระคุณครูบาอาจารย์เพิ่นบอกว่าบ่ว่าแปรงสีฟันก็ใส่ดียาสีฟันก็ใส่ดีนะครับหรือกาแฟนะครับเพิ่นก็ได้กินดี นะครับกินดีนี่เป็นสังฆทานที่เรา ทำขึ้นมาแล้วก็เพิ่นได้ใส่ได้สอยเด้อพ่อพี่น้องนะครับครับนี่ก็เป็นหลายอันหลายอย่างนะครับอาจารย์ก็ได้เตรียม ครับ ครับนี่นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ก็คือ กาแฟนะครับเป็นกาแฟพ่อพี่น้องเป็นกาแฟ นะครับเป็นหมวดอาหารเสริม นะครับที่ได้จัดให้พ่อพี่น้องครูบาอาจารย์ นะครับหลายอันหลายอย่างเด้อพ่อพี่น้องนะครับ ครับ เพราะว่าแปรงสีฟันจังซี่ก็ใส่ดีเด้อพ่อแม่พี่น้องใส่ดี ครับแปรงสีฟันก็ใส่ดีนะครับฝากบุญฝากกุศล กับชาวโลกสุขุสุขคนเด้อครับเด้อครับ นะครับอันนี้ เฮาเฮ็ดเป็นห่อสังฆทานนะครับ ก็มีหลายอย่างครับมีอยู่ประมาณ 6-7 อย่างที่อาจารย์ได้ใส่เข้าไปในนี้ก็มีพวกมีคุณค่าทั้งนั้นครับมีคุณค่าทั้งนั้นแต่ว่าจังใดก็อย่าลืมนะครับเด้อนะครับด้วยบวงสรวงปู่แปดศอกวันที่ วันที่ 27 ครับ วันที่ 27 ปู่แปดศอกเขียนให้ตรงๆก็คือนะครับ 773 นะครับ 673 เด้อพ่อพี่น้อง 673 106 ครับ 106 นะครับ 106 ครับ 673 106 673 106 ก็ฝากไว้พี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้ออื่นเป็นมื้อร่ำมื้อรวยแล้วนะครับ จังใดก็สิพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ ครับ นี่เป็นสังฆทานเด้อพ่อพี่น้อง เป็นสังฆทานนะครับ ที่อาจารย์ได้มาเฮ็ดบุญอยู่จังหวัดนครพนม นครพนม ก็สิไปไหว้พระธาตุพนมนะครับ ไปไหว้พระธาตุพนมนะครับ นี่ก็คือที่อยู่นะครับ ที่อาจารย์ได้เข้ามาอยู่นะครับ เป็นสถานที่ที่ร่มรื่นดีนะครับ มื้อแลงก็สิได้ภาวนาอยู่ ณ สถานที่ตรงนี้นะครับ ก็สิขอโชคขอลาภจากภูมิเจ้าที่เพิ่นอยู่นี่ เพิ่นก็สิได้มาย้ำให้ ก็สิได้ฝากบุญฝากกุศลกับพ่อพี่น้องสู่ผู้สู่คน FC สู่คน ญาติธรรมสู่คนนะครับ อาจารย์ก็อยากให้โชคดีสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ อานิสงส์ผลบุญนี่อาจารย์ก็อยากให้โชคดีสู่ผู้สู่คนนะครับ ครับ ครับ นี่ก็คือเป็นอานิสงส์ผลบุญนะครับ อาจารย์ก็มาเฮ็ดบุญด้วยสังฆทานนะครับ ถวายสังฆทานมื้ออื่นเช้านี่แหละครับพ่อพี่น้องนะครับ แล้วก็ทางขึ้นนี่บ่ธรรมดาเด้อครับพ่อพี่น้อง ทางขึ้นบ่ธรรมดาครับ สุดยอดครับนะครับ โตมังกรนะครับ มื้อแลงก็สิได้ภาวนาแผ่บุญแผ่กุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรว่าให้เพิ่นให้โชคให้ลาภเฮา เบิ่งพ่อพี่น้องนะครับ นี่เป็นโตมังกรครับ โอ้ย งามก็งามเด้อพ่อพี่น้องครับ เบิ่งดูพ่อพี่น้อง เพิ่นสร้างโตมังกรขึ้นนะ อันยิ่งใหญ่ อันยิ่งใหญ่มโหฬารนะครับ ด้วยอานุภาพบุญกุศล อาจารย์ก็นอนอยู่คนเดียวนะครับเด้อพ่อพี่น้องนะครับ เพิ่นให้มานอน บ้านนี่ก็เป็นบ้านไม้สักนะครับ ไม้สักทั้งนั้นครับ นะครับ นี่ก็เป็นโตมังกรนะครับ ขึ้นบันได นี่ก็เป็นสถานที่นะครับ กว้างขวางนะครับ อยู่ ณ สถานที่ตรงนี้นะฮะ ครับ <coughs> ครับ นี่ก็เป็นเรือนไทยนะครับ อาจารย์ก็สินอนภาวนาแผ่บุญแผ่กุศล แผ่เมตตาขอโชคลาภให้นะครับ หาพ่อพี่น้อง คืออาจารย์ก็เชื่อว่าปู่แปดศอกจังได๋เพิ่นก็ให้เฮาครับ เพิ่นก็ให้นะฮะ จังได๋พ่อพี่น้องก็อย่าลืมนะครับเด้อ 673 673 73 106 106 106 อย่าลืมเด้อพ่อพี่น้อง อย่าลืม 106 นะครับ ซื้อไว้เด้อเพื่อพี่น้องสิได้โชคดีร่ำรวยนะครับงวดที่แล้วอาจารย์ก็ให้30ก็ออก30ตรงๆนะครับ30นะครับ งวดนี้ก็ถือว่าให้โชค เพื่อพี่น้อง FC สุขุสุคน นะฮะครับจังใดมืออื่นเศร้าก็จะเป็นโค้งสุดท้าย ถ้าคืนนี้ ด้วยคืนนี้เราเทพเทวดาเพิ่นมาบอกมาเปลี่ยนใหม่ อาจารย์ก็สิฟ้าวส่งให้พ่อพี่น้องชาวโลกสุขุสุคน นะครับอยากให้โชคดี นะครับตอนนี้หาซื้อไว้เด้อครับเด้อ73หาซื้อไว้ นะครับหาซื้อไว้73นะครับ เพราะงวดที่แล้วอาจารย์ก็ได้บอกนะครับโตเก่าซื้อจาก3งวดครับ ผู้เพิ่นซื้อ272ไว้ก็ถือก็ซื้ออีก72อีกเพิ่นก็ยังถืออีกครับ นะครับนี่คืออานิสงส์ผลบุญเพิ่น นะครับเบิ่งดูพ่อพี่น้อง มังกรตัวนี้บ่ธรรมดาครับ ครับคือสุดยอด มังกรมหัศจรรย์ ครับนะครับตรงนี้คืนนี้อาจารย์ก็มั่นใจว่าต้องสุดยอดแน่นอนนะครับ ครับเพราะว่าสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ บ้านของนายกเพิ่นนะครับอยู่อำเภอปากปรากนะครับ นะฮะ อาจารย์ได้มา แล้วก็ผู้เพิ่นบินมาจากต่างประเทศก็เป็นญาติธรรมเฮา เพิ่นก็ได้โชคดีกับเฮามาตลอดนะครับ เพิ่นก็ได้มาเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศล อาจารย์ก็ได้เอาบุญเอากุศล มาเฮ็ดให้ ส่งให้พ่อพี่น้องชาวโลกสุขุสุคน ก็สิมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับเด้อ จังใดก็อย่าลืมเด้อครับนะหวยปู8ศอกวันที่27 72ก็ซื้ออีกเด้อพ่อพี่น้อง72 73 72 73 106อ้าวซื้อไว้พ่อพี่น้องนะครับ จังใดก็ซื้อไว้เด้อคลิปนี้ผู้ใดฟังก็อย่าลืม นะครับขอให้โชคดีร่ำรวยสุขุสุคน ไก่รวยทั้งบนทั้งล่างเด้อพ่อพี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ เงินไหลน่องทองไหลมา ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนหลับหลับตื่นตื่นได้ทั้งแสนทั้งล้าน คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อเดี๋ยวมื้ออื่นเจอกันโชคดีรวยๆครับสวัสดีครับ